ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญ บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสิงห์ กัลยาณมิตรบุญมา กัลยาณมิตรมาลิสา กัลยาณมิตรจอร์แดน กัลยาณมิตรเอมิลี่ ไซสงคราม เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญ ZOOM โดยประธานนำกล่าวได้แก่ กัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรซินดี้ กัลยาณมิตรดาเนียล กัลยาณมิตรจัสติน เจริญนาม พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทถวายพรพระ ส่วนผู้แทนคณะประธานได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยคณะประธานและผู้มีบุญที่อยู่ทางบ้านได้ส่งใจมาร่วมถวายด้วยความเบิกบานใจ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวบุญที่จะได้ร่วมกันสร้างต่อไป พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมี ส่วนภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ถวายเป็นพุทธบูชาและปฏิบัติธรรม นอกจากนี้ยังได้นำอธิษฐานจิตประจำวันและแผ่เมตตา พร้อมทั้งได้เมตตาให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมีต่อไปค่ะ